เด็กขยันหาเงิน
สองแมงป่องขายครับ
<laughs>
บางคนก็น่าจะให้เยอะกว่านี้ครับ
อ๋อแล้วแต่เพิ่นสิให้เนาะ
3 วันครับ
3 วันได้40 บาท
ครับ
หาตังค์ไว้รอเปิดเทอมเนาะ
ครับ
นี่ไปขายตัวละเท่าไหร่
5 บาทครับ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
สวัสดีครับ น้องเบนนะครับ
<laughs> น้องเบสอาชีพแปลกมากเลยนะพี่น้อง ที่หน่อยคนที่สิรู้เลยแหละว่า อาชีพนี่กับมีอาชีพอะไรเบสบอกดิ
ขุดแมงป่องครับ
หาไต้แมงปองยามมื้อคืน เราจะหายังไงเบส
มันจะอยู่ปากรูครับ
อยู่ปากรู เราส่องไฟไปมันจะเห็นปะ
แล้วมัน เห็นครับ เห็น ก้ามมันอย่างยงอย่างนี้ครับ
อยู่ปากรูเลย
ครับ
คือมันจะลอยจับเหยื่อกินใช่ไหม
ใช่ครับ
ตามน้องเบสไปนะพี่น้อง ฮะ
เนี่ยรูมันอยู่รูนี้
ฮะ
นี่นี่นี่
เออ
นู่นนู่นนู่นตัวเล็กตัวเล็ก
โอ้รูนี่ตัวเล็ก
ใช่ครับ
อ๋อถ้าตัวเล็กเราไม่เอานะครับ แม่นบ่เบส
ใช่ครับ
อ๋อเราจะเอาตัวใหญ่ อ๋อมันสิอยู่ในหูจังซี่นะพี่น้องถ้าเดินแห้งมันก็สิลุบเข้าหูไปเลยนะครับต้องเดินค่อยๆใช่ไหมเบส
ใช่ครับ นี่ครับ
โอ้
นี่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 
ฮะ โอ้ยผู้ล่ะโอ้ยอยากซูมให้พี่น้องเบิ่งเด้นี่ถ้าไปใกล้มันก็สิเข้าไปในหูเนาะพี่น้องเนาะ นู่นน่ะ เห็นบ่เนาะเนาะนั่นเข้าไปแล้ว ลบเข้าไปแล้ว โอ้ไต่แมงเงายามขึ้นไต่ยังซี่นี่เองอู้ผู้ล่ะผู้ล่ะเห็นบ่ครับเห็นบ่ ดำขึ้นอู้พุ่นลงไปแล้ว ผู้ล่ะโอ้โหปัดที่นี่ก็ขุดใช่ไหมเบส
ใช่ครับ
โอ้นี่คือการหาแมงเงายามมื้อคืนอาชีพนี่ก็มีอีสานบ่เจ้าเพิ่งสิเคยรู้เพิ่งสิเคยเห็นนี่แหละเพิ่นหาแมงเงาไปขาย รอเปิดเทอมนะครับก็นี่แหละ โอ้อยู่ซื่อๆบ่เป็นแท้คนไหม โอ้ สุดยอดเลยคนเนี่ยมื้อนี้ แล่นไปสวนอีสานบ่เจ้าลุงไปไต่แมงเงาไหมวะโอ้แมงเงาจังใดเนาะไปไต่จังใดเนาะวะมันงึดแท้วะ เดี๋ยวเบสจะพาไปวะเอาไปก็ไปตัววะ โอ้ขยันดีเว้ย เบิดคำสิเว้า
นี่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 
ฮะ พอแล้วบ่
มันมาเข้ารูเนี่ยในตูดมัน
ฮะ โอ้ตูด <laughs> พูดตูดมันน่ะไหนแนวคีบอ่ะ แนวคีบ
อยู่ที่รถ
ไปแล่นไปเอามาไปแล่น เริ่มพูด <laughs> แล่นไปเอาแนวคีบนะครับน้องเบสที่คีบแมงเงาออกมาให้เบิ้งนะครับ
อันนี้ตัวเล็กครับ
ฮะตัวเล็ก
ครับ
เล็กขนาดไหนโอ้ยตัวเล็กอีก
นี่ครับ
<laughs> เอาใส่เบิ้งงานตัวแรก <laughs> มาตัวน้อยแท้ แล่นงกๆอยู่เว้ย ไปขุดตัวนั้นบัดทีเนี่ย
ครับ
โอ้หลายอีหลีนะพี่น้องบ่แม่นว่าอุ้ย มันหลายอีหลีอ่ะ มันอีหลีเด้อพี่น้องไอ้น้องเบสเนี่ยเบิ่งนะ <laughs> ปกติมากับใครเบส
มากับยายครับ
มากับยายมาหากินกลางคืนนี่เหรอ
ครับ ใช่ครับ
โอ้ แล้วไปขายนี่ไปขายตัวละเท่าไหร่
ตัวละ5 บาทครับ
ตัวละ5 บาทตอนนี้ขายได้เยอะยังตัง
เยอะแล้วครับ
เท่าไหร่
ประมาณ40 บาทครับ
ฮะ
ประมาณ40ครับ
ได้40 บาทแล้ว
ครับ
โอ้จากมือแล้วที่หาได้40 บาทเนี่ย
3 วันครับ
3 วันได้40 บาท
ครับ
หาตังไว้รอเปิดเทอมเนาะ
ครับ
โอ้ย <laughs> เผาหน้าเลยตนเนี่ยว่า3 มื้อได้40 บาท <laughs> บ่เป็นหยังเดี๋ยวลุงอีสานพระเจ้าจัดให้นะครับรูนี่อีกแล้วใช่ไหมเบส
ครับ
<laughs> เดี๋ยวมันสิไปกัดมือมึงได้โจกจังสันไอ้ปากกาเอ้ยเนาะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยงูอะไรนี่
งูน้ำครับ
อุ้ยเบิ่งนะ งูลูกงูนะพี่น้องลูกงูน้ำงูป่านั่นแหละนะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับ ไปใส่อะ
นี่ครับ
ใส่โอ้ยนี่ ตัวน้อยๆนะพี่น้องเนาะนี่เรื่อยๆอยู่สิอะนะครับ <laughs> ยายจกเด้เอาเนี่ย
เฮ้ยมาเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
นี่นี่นี่ดำๆข้างใน
พูน ดำๆอยู่ดำขี้หลีอยู่ด้านไหนบุล่ะพี่น้องเอ้ยเอาแนวคีบเอาสั่นแต่ละงูอะ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> กูละญาติเว้ย บ่ถือกับงูได้เบ็ดเอ้ย เบิ่งกันดีๆเด้อเบ็ดเขาอ่ะ <laughs> บ่ถือกับงูเว้ย เดี๋ยวให้น้องเบสจัดการนะครับ <laughs> โอ้ยเหงื่อแตกเลยเว้ยย่านงูไหมเบสนี่เป็นคนที่ขยันอีหลีเรียนอยู่ป.ไหนเบส
ป.4 ครับ
อยู่ป.4 ปีนี้ขึ้นป.5 บ่
ไม่ ปีนี้ขึ้นป.4 ครับ
อ๋อปีนี้ขึ้นป.4 ปีที่แล้วอยู่ป.3 <laughs> โอ้ขยันตั้งแต่น้อยเลยพี่น้องดอบักเวียดเนี่ย <laughs> มักแท้ถือใจอีสานไว้เจ้าวะ <laughs> คนหาอยู่หากินนะครับเอาขุดไปอย่าอู้ตี <laughs> มื้อนี้เฮามากันแค่2 คนนะพี่น้องเพราะว่าน้องเบสไปสวนมาย้ายกับบ่ได้มาดอกเดี๋ยวสิไปกับน้องเบสเอง <laughs> อีสานพระเจ้าบอกสิเลย <laughs> เดี๋ยวหานี่หาไปเรื่อยๆเสร็จย้ำใดได้ย้ำใดก็ยังสิกลับย้ำนั่นนะบ่มีจำกัดเวลาเบิ่งกันยาวๆโลดคลิปนี่ <laughs> เนาะเบสเนาะ
ครับ
โอ้ดำคือลือ <laughs> เอาแนวคีบเบสแนวคีบ <laughs> คีบออกมา นี่เบิ่งโอ้ นี่เบิ่งเลยนะครับนี่เอ้ยมันสิสูมันสิสูเอาใส่ถังไม่เพชรลูกย่านวะ ตัวที่สองมาแล้วตัวที่สองมาแล้ว <laughs> คีบแนวคีบเคลียร์ดู เฮ้ยสองตัวอีเลียโอ้พูดล่ะ <laughs> เอานู่นตัวนึงเอาถังเด้ถัง <laughs> เอามาใกล้ๆถังเฮ้ยเนาะเอาหมูอะไรอีกตัวนึงอ่ะไป เดี๋ยว คีบโชว์ดู นี่ ไป เฮ้ย <laughs> ไป ปุ๊บจากตัวเราเบ็ดสี่ตัว <laughs> โอ้ยมันอยู่ใกล้ๆกันนี่เอง <laughs> เอาใส่ถัง <laughs> เอามาอีกมาอีกมาอีก โอ้ยมาหลายแต่ว่าแมงเงาไหมโอ้โห บุย เหรียญใส่ปากคาเนี่ยโอ้ยหนัว เหลือเสียวน้ำเว้ย กูล่ะ โอ้ได้หลายตัวแล้ว เบิ่งไปเรื่อยๆนะพี่มันสิดีบมือว่ะเอ้ยปากคาดิเอ้ยไป
นี่ครับอุ้ย
ว้าว อุ้ยเบิ่งดิพี่น้องเอ้ยเป็นญาติเด้ นี่อสรพิษนะครับบ่ควรนั่นนะครับบ่ควรหล่อแหลกกับมันนะครับ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นตาญาติเว้ย
จะเข้ารูแล้ว
มันจะเข้ารูแล้วโอ้ดีนะน้องเบียดเห็นก้อนเนี่ยสั่นเหยียบ <laughs> โอ้ยนมมันไหลเทคีบใส่ <laughs> ปึ๊บปุ่นอุ้ยได้หลายแล้ว <laughs> เบิ่งคนที่จับเด้อพี่น้องห้ามลอกเลียนแบบนะครับอันนี้คือน้องเขาเก่งมาตั้งแต่น้อยนะครับเขาบ่ย่านบ่หยังนะครับนี่ถ้าจับไหลมันแล้วจับหางมันแล้วก็สิบ่มีพิษนะครับมันเฮ็ดหยังบ่ได้นะครับก็สิอย่างสี่เลย อย่าลอกเลียนแบบนะครับอันนี้คือความสามารถเฉพาะตัวเน้นนะครับเน้นเน้น <laughs> เอาใส่ที่ล่ะโอ้ยนอกกุยละย่านต่างเว้ย <laughs> เด้อเพิ่นเล่นเสยได้นั่นน่ะ <laughs> โอ้ยจำเล่นเสยไป มันคือบ่ย่านวะ <laughs> เบิ่งเนี่ย เบิดคำสิเว้าเลยสรุปมาหาแมงเงากะน้องเบ็ดสองคนเบิ่งได้หน่อยหรือได้หลายนี่ประมาณชั่วโมงเศษใช่ไหมเบ็ด
ใช่ครับ
เดี๋ยวเบิ้งนะครับเบิ้ง <laughs> เดี๋ยวสิซ่องให้เบิ้งสนอกว่าพูนล่ะโอ้ยดำคือลือเบิดเลยป๊อด <laughs> นี่ฝีมือน้องเบ็ดนะครับฝีมือน้องเบ็ดหาอยู่หากินอีสานพระเจ้าเป็นลูกแอ่ซื่อๆนะครับหมาเนี่ยโอ้เก่งอีหลีน้องเบ็ดเนี่ยสุดยอดน่าสนับสนุนอีหลี ได้ซ้ำนี่น้องเบ็ดสิเอาไปขายนี่ได้ประมาณจากบาท
ประมาณ 30-40 บาทครับ
ประมาณ 30-40 บาท
บางคนก็น่าจะให้เยอะกว่านี้ครับ
อ๋อแล้วแต่เพิ่นสิให้เนาะ
ครับ
อ๋อแบบเขาหาไปขายให้เพิ่นเพิ่นก็บางคนก็ให้หลายกว่า 30-40 แต่เป้าหมายน้องเบสคือประมาณ
ใช่ครับ
30-40 บาทเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ซ้ำนี้ได้ 30-40 บาทพี่น้องเอ้ยเนาะ ปกติมาหากับยายก็ได้หลายกว่านี้บ่
ใช่ครับ
ได้หลายกว่านี้เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่เบสหาคนเดียวครับ <laughs> อีสานบ่เจ้าบ่ได้ซอยเนาะ
ดึกแล้ว ได้เยอะแล้ว น้องเบสจะกลับบ้านแล้วนะครับ สวัสดีครับ
<laughs> ตาฮักเว้ย <laughs> บักกาเว้ย